วัยอะไรแบบนี้
โอ้ไม่หรอกตอนนี้เขาวัยรุ่นสุดๆ และที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบาด้วยครับผมแล้วก็เหมาะกับรูปหน้าของคนเอเชียแน่นอนครับผม
เออฝาก
ยังไงก็ฝากแว่นตาเพอร์ซี่ด้วยนะครับผมสามารถไปหาซื้อได้นะครับที่แว่นท็อปเจริญทุกสาขาเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่เห็น standee โอบนะครับผมก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาได้นะครับผม
ค่ะ
อ่ะ fan meet ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ดีใจมากเลยที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มันแบบเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราจะได้ทำ มันเมื่อไหร่อะครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพอเราจบ fan meet มาแล้วได้ feedback ที่ดีมากๆจากคนดูจากคนที่มาแบบมาชมเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยมันเหมือนสิ่งที่เราตั้งใจทำมามันหายเหนื่อยแล้วครับมันก็ ถือว่าแบบเป็นศิลปินคนหนึ่งเนาะเราก็อยากได้พลังที่มันแบบเต็มเปี่ยมแบบนี้จากแฟนคลับจากแบบแฟนเพลงอะไรเงี้ยครับ
ตอนแรก
เห็นว่าทั่วถึงทุกที่นั่งเลย
ทั่วถึงทุกที่นั่งเลยก็ในบัตรราคาเท่ากันหมดทุกที่เลยแล้วโอบก็จะถ่ายรูปกับทุกๆคนในแบบ1ต่อ1หมดเลยทั้ง hall เลย
ตอนแรกกังวลไหมอะคะ
ใช่ กังวลครับกังวลหลายอย่างมากเลยครับสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรากังวลนะครับมันจะเกิดขึ้นไปก่อนแหละแต่เรารู้สึกว่ายังไงก็ตามถ้าเราไม่ทำอ่ะเราไม่อยากให้ในอนาคตเรามามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรู้งี้วันนั้นเราน่าจะจัดว่ะแล้วพอเราจัดมาปุ๊บเสร็จปุ๊บ มันเป็นมวลความรู้สึกที่ดีวันนี้ทุกๆวันนะครับที่ผ่านมาประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาโอ้ยังนั่งเสพ moment ต่างๆที่แฟนคลับแบบมีความสุขอะไรอย่างงี้กันอยู่เลยครับ
มันได้ดั่งใจของเราที่ตั้งไว้100%เลย
ความ
มันก็ได้ดั่งใจนะครับคือด้วยความที่เราเลือก ลงที่ลีโดครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นความ cozy ที่สุดแบบความอบอุ่นที่สุดเท่าที่เราจะมอบ ให้กับแฟนๆของเราได้อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามทำเต็มที่แล้วสุดท้ายเรามันก็ออกมาเป็นอย่างที่โอบแบบคิดเอาไว้แล้วก็ทีมงานของโอบคิดเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
อันนี้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นโอบทำเราก็ได้เห็นในแฟนมีตครั้งนี้บ้าง
เต้นครับผมหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโอบเต้นนะครับก็ได้เห็นโอบเต้นแล้วเนาะครั้งนี้แล้วก็ที่สำคัญก็เพลงหลายๆเพลงอะครับโอบอาจจะไม่เคยเอามาร้องตามสถานที่อีเวนต์ต่างๆหรืออะไรแบบเนี้ยวันนั้นโอบก็เลยเอาเพลงเหล่านั้นที่โอบไม่เคยร้องที่ไหนมาร้องที่นี่เป็นที่แรกอย่างให้อภัยสักครั้งหลายๆคนก็อยากจะฟังกันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอบก็เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันสดเป็นที่แรกเลยเพราะโอบรู้สึกว่าที่นี้เนี่ยจะเป็นโอบเคยมีโอกาสที่จะได้ร้องเพลงนี้ครับแต่ว่าโอบรู้สึกว่าโอบจะไม่ร้องมันที่ไหนเลยจนกว่าโอบจะมีแฟนมีตเป็นที่แรกแล้วโอบจะร้องมันที่แรกเท่านั้นเลย
อย่างวันนี้คือเสียงหายไปเหมือนกันยังไม่กลับมา
เสียงหายยังไม่กลับครับผมอาจจะใช้เสียงหนักไปหน่อยครับผมครับผม
หลังจากนี้เป้าหมายการเป็นนักร้องของเราเนี่ยออก EP อัลบั้ม EP ใช่ไหม
ใช่ครับรวมอัลบั้ม EP มาเรียบร้อยแล้วครับ6เพลงชื่ออัลบั้ม Orbit ครับผมสามารถไปหาฟังกันได้นะครับหลังจากนี้จะเดินทางไปทางไหนเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรามี EP เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเราทำใน part ของตัวเองจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วในนามศิลปินอิสระ เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปทางไหนเดี๋ยวน่าจะพวกพี่ๆแล้วก็ทุกคนน่าจะได้รู้เร็วๆนี้ว่าจะเป็นยังไงจะเดินต่อไปยังไงครับ
จริงๆภาพศิลปินเรามองไปไกลขนาดไหนอะครับมองไปถึงแบบต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลยไหมอะ
โหจริงๆแล้วเอาแค่ในประเทศก่อนครับผมแค่รู้สึกว่าอยากจะให้คนหลายๆคนยอมรับโอบในฐานะศิลปินแล้วก็แบบว่าชื่นชอบโอบในผลงานของเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยครับอยากให้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นที่รู้จักในด้านของเสียงเพลงมากขึ้นมากกว่า
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นศิลปินมันคือเรื่องอะไรอะครับ
จริงๆแล้วมันคงเป็นการที่เราคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอกครับคือโอบแค่รู้สึกว่าโอบอยากจะ เอาตัวเองหรือเอาเพลงของตัวเองไปให้คนฟังได้มากที่สุดแค่นั้นเองครับ
ในแฟนมีตปางเขาก็ไปให้กำลังใจด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับก็เขาถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญในการที่จะทำให้เราแบบ ทำงานนี้ออกมาได้คือโอบเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในการทำอะไรบางอย่างครับที่มันเกินตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนคอยบอกอยู่ว่าเธอทำได้เธอเก่งมากอะไรเงี้ย
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเขาเป็นคน support
ใช่เขาก็เป็นคน support เรามาตลอดครับตั้งแต่วันที่แบบเราปล่อยเพลงหรือว่าวันที่แบบเรา มีความคิดที่อยากจะทำ fan meet หรือทำอัลบั้มขึ้นมาครับใช่
เขาให้กำลังใจโอบยังไงบ้าง
เขาเป็นคำพูดมากกว่าครับเป็นคำพูดว่าแบบ
คำพูดที่ชอบเม้นอย่างนั้นเหรอ
อะไรนะครับ
ที่ชอบไปกันไปกันไปกัน
คำพูดอย่างนั้นเหรอ
เขาเป็นคำพูดที่ชอบบอกว่าเธอทำได้เธอเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นเราสู้แล้วเราก็ตั้งใจมาตลอดในการทำงานทางด้านการเป็นศิลปินครับผมคือจริงๆแล้วโอจะบอกว่ามันมีคนเบื้องหลังเพียงแค่ไม่กี่คนนะครับมีโอบกับผู้จัดการโอบซะส่วนใหญ่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
เยอะเชียว
ใช่ครับมีอยู่2คนครับผมที่สามารถขับเคลื่อนเพลงต่างๆของโอบไปให้ผู้คนได้มากที่สุดคือโอบก็อยากจะให้เพลงของโอบอะกระจายไปสู่คนฟังให้ได้มากที่สุดแหละเท่าที่ศิลปินตัวน้อยๆคนนี้จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมีคุยกับปางไหมเพราะด้วยความที่เราก็เป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วก็
ครับ
มาจับไมค์ ด้วยกันเหมือนกัน
ครับ
มีปรึกษากันหรือว่ามีระบายความในใจหรือมีอะไร
โอ้เยอะแยะมากมายครับผมมีวันไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยมากเลยไม่อยากทำแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่ได้ทำมาแล้วก็ต้องทำต่อไป ใช่ครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ก็แบบได้มีการปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม อย่างตอนนี้ของเราก็เป็นไวรัลในการเม้นไปเม้นกันมา
แล้วเหรอ
เอออันนี้คือยังไงมันเม้นไม่แคร์ใครอ่านเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่เราก็ทำตามที่เราสามารถทำได้ไง เราทำอะไรได้เราก็ทำได้ปกติคนอื่นหรือว่าหลายๆคนก็จะชอบบอกว่าอุ้ยไอ้นี่มันเป็นแก้วมังกรมันเม็ดเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไหมล่ะพอเขาบอกเราเป็นแก้วมังกร
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของไร่ขิง
เป็นไง
อ่า
เออ
ผมปลูกไร่ขิงขายเลย
อ่า
แซวเล่นจริงแล้วเราก็แบบ
แต่มันมีเม้นต์หนึ่ง ที่ออกไปเม้นต์บอกว่าโชคดีจังเลยที่มีเธอเป็นแฟน
อุ้ยผมพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราพูดแนวนั้นเลยแค่คำบิดไปสองคำ
อ่าเหรอ ไม่ฉันยังบอกโอบอกว่ามันเป็นเนื้อเพลงครับเนื้อเพลงของโอบ
อ๋อ อ่า
มันพูดว่าหมายถึงว่าเนื้อเพลงของโอบพูดอะไรเหรอบะเอาจริงๆนะบางทียังอิจฉาตัวเองเลย
ว่า
ว่าเรามีโอกาส มีโอกาสได้มีเขาอยู่ในชีวิต
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอออิจฉา
อันนี้เป็นเพลง ของเราที่แต่งให้เขาหรือว่า
ก็ถ้าจะพูดแบบนั้นก็คือผมก็แต่งให้เขานั่นแหละครับผม
เออ
ใช่มันเป็นความสัมพันธ์หรือมันอย่างที่บอกมันเป็นการเดินทางความรักในช่วงหนึ่งของโอบเลยครับโอบก็เลยอยากจะเอามาสื่อสารให้คนได้รับรู้หรือว่าคนได้ relate กันมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
มันเป็นความรู้สึกขนาดไหนทำไมรู้สึกว่าอยากจะเขียนคำนี้ออกมาว่าเรารู้สึกอิจฉาตัวเองจังเลย
เออมันเป็น moment ที่เกิดขึ้นมากกว่าโอบรู้สึกว่าหมายถึงบางทีวันก่อนที่โอบจะแต่งเพลงอะไรอะครับมันจะเป็นการที่โอบรู้สึกว่าเออถ้าโอบเกิดความรู้สึกอะไรโอบจะจดเอาไว้ครับว่าแบบเออ อ่ะแบบบางทีเรายังอิจฉาตัวเองเลยนะคือไม่ใช่แค่เรื่องเขาอย่างเดียวหรือว่าเรื่องคนอื่นๆด้วยบางทีเรายังอิจฉาตัวเองเลยที่แบบว่ามีโอกาสหรือมีนู่นนี่นั่น แบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เราจะจดเอาไว้
ไม่งั้นอยากให้โอบอธิบายว่า moment ที่มีเขาอยู่ข้างๆมันเป็นยังไงมันถึงได้เป็นคำคำยอมมาถึงต้องจดไว้
ก็จริงๆแล้ว มันเป็น ความรู้สึกมากกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่าโห โชคดีจังเลยอะตัวเราเองรู้สึกโชคดีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบ ได้รับความรู้สึกเหล่านี้อะไรเงี้ยจากเขาอะไรเงี้ยใช่ครับถ้าเป็นอธิบายเป็น เป็น action ต่างๆอะไรโอ้ว่าอาจจะแบบ เยอะมากเลยโอ้อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
เหมือนกันใน MV ใช่ไหมที่แบบเราเอามาใส่
ใช่คือโอพยายามจะจำลองสถานการณ์ว่าเฮ้ยในเมื่อวันหนึ่งคุณอยากจะรู้เรื่องว่าผมอยู่กับแฟนเป็นยังไงหรือว่าผมอยากจะแบบว่าวันหนึ่งผมมีแฟนผมจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เลยลองให้คุณเปรียบตัวเองดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นแฟนผมขึ้นมาเนี่ยผมจะทำอะไรให้คุณแล้วก็ทำไงให้โลกอิจฉาคุณได้บ้าง
อย่างตอนท้ายมันเป็นคลิปที่ปางเป็นคนถ่ายหรือเปล่าถ่ายโอ
มันเป็นคลิปใช่ครับมันเป็น footage จริงๆครับมันเป็น footage จริงๆที่เราไปถ่ายจากที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงแล้วเราจะ เกรงว่าเราจะไม่ได้ใส่เข้าไปครับแต่สุดท้ายแล้วพอมาดู MV ไปแล้วรู้สึกว่า อ่ะใส่เข้าไปก็ได้ใช่ใช่
อย่างความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากในเนื้อเพลงเราว่าเคยบอกกับเขาตรงๆแบบนี้ไหมว่ารู้สึกอิจฉาตัวเองเหมือนกันนะ
ผมพูดครับผมบอกตลอดหมายถึงว่าคำในเนื้อเพลงครับผมยังเอาคำที่ผมพูดกับเขาอะใส่ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันม้วนผมไหม
อะไรนะครับ
เขาม้วนผมนะ
เขา
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ชอบปิดหน้า
เขาชอบม้วนเขาเขินไง
ปิดหน้ามันออก
ใช่เขาชอบม้วนผม
เขาพี่เซ็ตราชาไม่ไง
ใช่
เออ
ครับผม
เขามักจะบอกว่า
จริงๆระหว่างพูดต่อหน้าเขากับที่เมนน่ะอันไหนมัน หวานกว่ากัน
พูดต่อหน้าดิใช่ปกติเราเป็นคนทำอะไรเราพูดต่อหน้าอยู่แล้วใช่ครับผม
ยังเขินอยู่ไหมกับการพูดอะไรแบบนี้ต่อหน้าเขา
เขินครับ
ยังเขินอยู่
เขินครับเขินอยู่เขินอยู่ทุกวันนี้
แต่มั่นใจว่าเขาตั้งรับได้เขาก็
เขาก็จะตั้งรับได้เขาก็จะ
ผม
อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หัวเราะกบเกลื่อนไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมใช่ประมาณนี้
เออเขาบอกว่าโอบดูแลเขาดีมากดูแลดีทุกเรื่องแบบเกินกว่าที่คนอื่นจะคิดไปได้อะไรแบบเนี้ย
อ่า
โอบดูแลเขายังไงบ้างอ่ะ
โหจริงๆแล้วมันก็เข้าเพลงผมได้เลยนะครับว่าไม่อยากจะคุยครับผม
เออ
ไม่อยากจะคุยในที่นี้ก็คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้หรอกว่าเขาแบบเราดูแลเขาได้ดีแค่ไหนให้ภาพเนี่ยมันเห็นดีกว่าว่าเราสามารถดูแลเขาได้ดีแค่ไหนแล้วจะทำให้โลกทั้งใบเนี่ยอิจฉาเขาได้ยังไง เป็นแบบนี้เนื้อเพลงมันเป็นแบบนี้ก็คือตรงตามคอนเซ็ปต์เพลงหมดเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
ความใส่ใจของเราอ่ะมันมีให้เขาไปแค่ไหนอะโอบ
ผมเป็นคนมี detail มากเลยนะครับผมเป็นคนใส่ใจกับทุกๆคนที่เป็นคนสำคัญในชีวิตผมนะครับผมแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นนิสัยแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบ เป็นสิ่งที่เราแบบถูกปลูกฝังมานานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีแบบ ชีวิตดูจริงจังครับแต่สัญชาตญาณอยากติดตลกไปหน่อยครับผม
เออ
มันจะเป็นแบบนี้นิดนึง
มันยิบย่อยไปถึงเรื่องแบบผู้หญิงเล็กๆน้อยๆแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้ด้วยไหมอะขนาดนั้นไหม
ก็จริงๆเวลาเราเขาเป็นคนที่ ใช้เงินซื้อเสื้อผ้าเก่งครับผมก็จะแบบบางทีก็จะมีแบบการแบบปรึกษากันบ้างว่าเอออันนี้แบบนั่นเข้ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออช่วยกัน match ช่วยกันแบบดูว่าแบบเอออันนี้น่ารักไหมอะไรเงี้ย
แต่เสื้อผ้าเขามีแต่ชุดแมวหมดเลยนะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาชอบใส่เสื้อหมา
อ๋อใส่เสื้อหมาแล้วเป็น
อ่า
ใช่
ไงบ้างเราพอเราได้เป็นแฟนรู้จักมีห่วงไหมหรือว่ามีแบบเออบางทีก็ใส่เสื้อคนบ้าง
โอเคไหม
เฉยๆมันเป็นสไตล์เขาคือเขาเป็นคนไม่มีตรงกลาง
อ่าไม่
เป็นคนไม่มีตรงกลางเหมือนผมผมไม่มีตรงกลางถ้าน้อยก็คือน้อยเลยถ้ามากก็คือมากไปเลยก็ใส่เสื้อ
ไม่มีตรงกลาง อ่า อ่า
oversize เกือบคลุมถึงเข่าก็มี
อ่า
ใช่จะเป็นแบบนั้นเป็นสไตล์การแต่งตัวครับถ้าสมมุติว่าเขาชอบอะไรหรือว่าอะไรก็ เอาเท่าเอาเขาที่เขาแบบโอเค
แสดงว่าเราก็ไม่ติดกับเสื้อหมาของเขา
ผมไม่ติดเลย แต่วันหนึ่งผมใส่ก็
อ่
เออ
เราจะใส่ด้วยเหรอ
า
ผมไม่ได้ใส่
เธอซื้อหมาเหรอ
อ่ะ ก็เห็น
แซวเล่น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 
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ